สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวของกัน วันนี้ที่จะรีวิวคือสไลม์ทุกคน มีสามสี มีสีเขียว <laughs> มีสีฟ้า มีสีม่วงนะทุกคน ไปดูกัน อันนี้มันจะเป็นแบบใสๆอ่ะนี่ อันนี้เราซื้อจากที่ DIY นะทุกคน เรามาดูแต่สีกันสีแรกที่เราจะเริ่มให้ดูคือสีเขียว ว้าว texture มันแปลก มันก็เหมือนสไลม์ธรรมดานั่นแหละทุกคน แต่ว่าเป็นสีใส นี่ซึ่งมันเย็นมาก เย็นมากๆเลย ให้ดู texture อีกที มันใสๆมากเลย
สวัสดีค่ะ
ทุกคน สี อุ้ยมีเสียงตดด้วย สีที่สองที่เราจะรีวิวนะทุกคนคือสีม่วง ออกมา โอ้ ว้าว นี่ ทุกคน สีออกสีเหมือนสีชมพูมากเลยในกล้องอะ ว้าว ยืดโอ้ ค่ะ ยืดโอ้ยืดได้เยอะมากเลยทุกคน texture ของมันก็จะหนุบหนุบหนับหนับ เล่นเพลิน สีสุดท้ายที่เราจะรีวิวคือสีฟ้า ควักออกมา วิ สีเหมือนน้ำทะเลมากเลยอะทุกคน เนี่ย วู้ไหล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  คุณมันทุกคนมันดีมาก เข้ามาอีกเข้ามาอีก ทุกคนจริงๆหลุมคือมันลึกมากเลยนะ ก็จะมี texture ติดมือนิดหน่อย ต้องยัดมันกลับเข้าไปเหมือนเดิม ชอบตอนยัดเพราะมันจะมีเสียง แล้วก็คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย